สวัสดีค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ปทุมหรือ ก้ำกึ่งของรังสิตนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาให้เกร็ดความรู้อีกอันหนึ่งนะคะ เพราะมีคำถามเข้ามามากเหลือเกินว่าอาจารย์ในเมื่อเขามีศาลแบบนี้แล้วเนี่ยทำไมถึงต้องตั้งศาลใหม่ล่ะ แล้วทำไมต้องตั้งตรงนี้นะคะ บอกก่อนเลยนะคะ บ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่ 102/4 นะคะ ดังนั้นแปลว่าบ้านหลังนี้คือบ้านเลข 4 ศาลจะต้องเป็นศาลแบบนี้นะคะ แล้วจากประสบการณ์จากสิ่งที่อาจารย์ถามเข้ามา ก็คือ ปรากฏว่าตั้งแต่ตั้งศาลมามันมีบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างไม่ดีในบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็เลยมีความสงสัย แล้วได้ลองเชิญอาจารย์มาที่บ้านเพื่อมาทำการเทสว่ามันเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยสาเหตุแรกเลยนะคะ อาจารย์บอกก่อนเลยนะคะว่าท่านเจ้าที่เจ้าทางเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนมีศีลมีสัตย์นะคะ ดังนั้นท่านไม่มีการทำลายเราหรือทำร้ายเราเด็ดขาดนะคะ ท่านจะไม่มีการมาลงโทษเราหรือโกรธเคืองเรา ท่านอาจจะได้แค่น้อยใจ แต่ท่านเข้าใจค่ะว่าเห็นไหมว่าเจ้าของบ้านเขามีความตั้งใจมากๆเลยนะ ที่อยากจะตั้งศาลให้ฉัน แต่ว่าฉันน่ะ ตั้งผิด ฉันขึ้นไม่ได้ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามส่งสัญญาณตลอดว่าเนี่ยการตั้งศาลแบบนี้ให้ฉันนะมันไม่ถูกต้องนะฉันขึ้นไม่ได้ตำแหน่งที่ท่านอยู่คือตำแหน่งตรงนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้เขาก็เลยทำการเสี่ยงทายแล้วปรากฏว่าก็ตามนั้นนะคะ แล้วก็เชิญอาจารย์มาที่นี่ เมื่อวานพออาจารย์ลงรถนะคะ นี่คือบริเวณหน้าบ้าน พออาจารย์ลงรถปุ๊บอาจารย์เดินผ่านตรงบริเวณนี้เนี่ยเดินตรงนี้เพื่อเข้าไปนั่งตรงนู้นนะคะ สัมผัสได้แรงมากๆเลย ก็เลยทำการจุดธูป นะคะ เพื่อที่จะถามเจ้าที่ว่าท่านอยู่ตรงนี้ไหมพอธูปดับเสร็จนะคะ ก็ลองจับดินตรงบริเวณนี้ที่อาจารย์เดินผ่าน ปรากฏว่าขึ้นแรงมากๆเลย พอขึ้นแรงมากๆปุ๊บอาจารย์ก็เลยโอเคที่ตรงนี้แหละค่ะ ทีนี้ก็จะมีคำถาม